สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผม FTI channel นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดพิมพ์ม่วงทั้งหมด เก้า อันด้วยกันนะเป็นระดับ tier หกนะครับผมตามนี้เลยนะ โดยผมก็ทำการใส่ชุดเสริมดวงนะที่ได้มาเมื่อเทศกาล Halloween เมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับ แต่ไม่มีกางเกงนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยนะครับผม เริ่มที่อันแรกนะครับผมได้เป็นเสื้อนะครับผมก็เวลตันก็ถึงเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อันต่อมามาได้เป็น ปืน sniper นะอันนี้เป็นของที่ดีมากๆนะครับเอาไว้กันกิวนะผมอยากได้เวลห้าเร็วๆนะจะได้เอามากันกิวนะ ต่อมามาได้เป็นหมวกครับผมอันนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าเวลห้าตันพอดีนะ ได้เป็นเสื้อก็โอเคครับผมนะเวลห้าตันพอดีแล้วนะครับผมนะหวังว่าจะไม่ออกชุดอีกนะเออ โอ้ รองเท้าผมเวลตันแล้วอะ ได้เป็นหมวกนะโอ้ กูบอกว่ากูไม่อยากได้เสื้อไม่ได้อยากชุดแล้วโอ้เจออะไรก็ไม่รู้ทีนี้กู เสริมดวงกู หมวกอีกแล้วโอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบกำหมัดแล้วตอนนี้กำหมัดนะเริ่มไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้โหชักมีน้ำโห เป็นว่าที่เป็นกางเกงก็โอเคถึงจะเป็นชุดเหมือนกันแต่ว่าผมยังไม่ว่าตันนะตอนนี้ชุดออกมานี่มีมีกิ้วนะผมบอกก่อนเลย ในชุดเวลตันแล้วตอนนี้ทั้งเสร็จแล้วนะครับผมออกมาได้เป็นปืนพกก็โอเคครับผมเพราะว่าปืนเนี่ยออกยากมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ